โอเค สวัสดีครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับ ณ ปัจจุบัน Account Steam ของผมเนี่ย โดนล็อก ใช่ครับ โดนล็อก คลิปนี้สปอนเซอร์โดย Skinsmonkey เป็นเว็บในการแลกเปลี่ยนสกินอัตโนมัติ ที่มีสกินให้เลือกแบบเบิ่มๆ พร้อมการ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการใช้โค้ด HozasG จะได้รับโบนัสการแลกเปลี่ยนครั้งแรก สูงสุด ห้า ดอลลาร์ และการเติมเงินจะได้เพิ่มเติมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนสายฟรีมีการจัดสกินประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน และการทำภารกิจเพื่อรับเงินไปใช้ในการแลกเปลี่ยนฟรี สนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โดยสาเหตุมาจากการที่ผมไปคอมเมนต์หรือโพสต์ใต้โปรไฟล์ของทาง Steam ของผู้ใช้รายหนึ่งครับ เกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์ภายนอกของเกม Counter สอง ครับ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมโดนล็อก โดยตอนเมื่อโดนเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนมาขวาบนครับ เป็นกล่องสีแดงอันนี้ บอกว่า Account คุณเนี่ยมี alert ครับ ซึ่งถ้าเป็นคนปกติเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองครับ แค่แจ้งเตือนทั่วไป แต่รอบนี้เป็นสีแดง ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน เดี๋ยวจะเปิดข้อความให้ดูที่มันแจ้งมา แบบนี้ ซึ่งก็เป็นตามที่กล่าวไปก่อนหน้าเลยครับ จะเป็นการผิดเกี่ยวกับการใช้งาน Steam Community โดยที่ในการใช้งานเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปพิมพ์ หรือพูดถึงเกี่ยวกับเว็บไซต์ภายนอกครับ อย่างเช่นพวก ซี เอส โฟร์ Skinsmonkey เว็บเปิดกล่อง เว็บเทรดอะไรพวกนี้ครับ ก็คือห้ามโพสต์เกี่ยวกับสิ่งนี้บน Steam ไม่งั้นจะโดนล็อกแบบนี้ครับ ซึ่งก็มาจากการที่ Steam เนี่ยกลัวว่าเรามีการพูดถึงแปลกๆ เกี่ยวกับเว็บภายนอก โดยที่ปกติทาง Steam ก็ไม่รองรับเว็บแบบนี้อยู่แล้วครับ เลยมีการสั่งล็อก Account เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานของผู้ใช้ครับ เพื่อเป็นการป้องกันเผื่อโดนแฮ็ก โดยในการปลดล็อกเราจำเป็นต้องทักหา Steam Support เพื่อให้ทาง Steam ปลดให้ครับ ซึ่งผมก็มีการส่งไปละตามนี้เลย ก็ส่งไปในช่วงเวลาประมาณ สามทุ่ม ซึ่งก็บอกได้เลยว่าต้องมาดูกัน จะได้ปลดเมื่อไหร่ ถ้าเป็นพรุ่งนี้จะดีใจมาก
A few moments later.
โอเค สวัสดีครับ ก็ณตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบสามนะครับ ของวันต่อมา หรือก็คือวันนี้แหละ แต่แค่ว่าตอนเช้าขึ้นตอน สิบโมง ก็ปลดเรียบร้อยแล้วครับ รอดตาย ซึ่งก็ไปดู Ticket Support กันว่ามีอะไรหรือเปล่า ไปดูที่ Steam Support แล้วก็กดที่บริเวณนี้เพื่อดู Ticket โอเค มีการตอบมาแล้ว เขาก็บอกว่ามีการเข้าใจนะครับว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับอะไร ก็คือเขาช่วยในการแก้ไขปัญหานะครับ เออโอเค ก็โดยรวมๆก็คือมีการบอกว่าห้ามพูดเกี่ยวกับการแนะนำหรือการใช้งานเว็บนอกครับ เกี่ยวกับการซื้อการขายสกิน การเทรดอะไรพวกนี้ครับ ก็ปลดเรียบร้อย กดรับก่อน ขอบคุณครับ รอดตายแล้ว โอเค ก็คลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าอย่าไปพิมพ์มั่วซั่วนะครับเกี่ยวกับเว็บนอก ถ้าชอบฝากกด sub ไลค์แชร์ด้วยครับ ฝาก Skinsmonkey โค้ด HozasG ด้วยครับ มีคำถามก็คอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าผมทราบจะช่วยตอบครับ คลิปนี้สวัสดีครับ